กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงเวลากฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครองกันต่อคุณฟังคะการสอบเข้ารับราชการเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพในฝันที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่ารับราชการนะจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็ยิ่งสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะหลายคนก็เริ่มหันมามองหาอาชีพนะที่จะสอบเข้ารับราชการเนื่องจากว่ามีความมั่นคงกว่าเอกชนเยอะเลยนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสวัสดิการต่างๆที่เป็นหลักประกันความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเบิกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะบิดามารดาคู่สมรสและบุตรรวมไปถึงเรื่องค่าเล่าเรียนก็เบิกได้ นะก็เลยทำให้การรับราชการเนี่ยเป็นอาชีพในฝันของคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันไปซะแล้วนะคะแต่เส้นทางการสอบเข้ารับราชการเนี่ย ก็ไม่ไม่ง่ายนะคะดูเวลาสอบสิคะบางทีรับหลักร้อยสอบกันหลักพันหลักหมื่นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะเข้ารับราชการในปัจจุบันสำหรับคดีปกครองที่วิทยากรจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของผู้สมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการของหน่วยงานท้องถิ่นแห่งหนึ่งคือผู้สมัครรายนี้ ผ่านด่านการสอบข้อเขียนด้วยคะแนนสูงสุดเป็นลำดับหนึ่งคือได้ที่หนึ่งเลยนะคะแต่พอประกาศผลออกมาเนี่ยปรากฏว่าชื่อของเขาเนี่ยนะคะกลับไปอยู่ในบัญชีลำดับที่ ห้าสิบห้านู่นเลยนะคะผู้สมัครรายนี้ก็เลยข้องใจว่า แล้วเขาไปพลาดตรงไหนทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นและเมื่อผู้สมัครรายนี้คาใจจนต้องใช้สิทธิ์ในการโต้แย้งโดยฟ้องคดีต่อศาลปกครองแล้วนะก็น่าติดตามว่าแล้วศาลท่านจะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไรนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับอาจารย์อนุวงศ์ซาบุตรที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครองนะเดี๋ยวอาจารย์เล่ารายละเอียดให้ได้ฟังกันนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุนันท์และคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับคดีที่อาจารย์จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเรื่องเป็นยังไงล่ะคะอาจารย์
ครับเอ่อ ขอเรียนคุณสุนันท์และคุณผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่า คดีเนี่ยเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการสอบคัดเลือกข้าราชการท้องถิ่น โดยมีที่มาว่าเทศบาลในจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับ ได้มีการจัดสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาลนะครับ ซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ได้สมัครสอบในครั้งนี้ด้วย นะครับแล้วก็ สอบผ่านข้อเขียนด้วยนะครับ หรือว่าภาคขอเนี่ยเพื่อวัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็เลยได้เข้ารับการสอบสัมภาษณ์ นะครับหรือว่าภาคคอเพื่อวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ย ที่ที่นี้ในวันสอบคณะกรรมการสอบก็ได้ให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเล่าประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ ครับหลังจากนั้นครับคุณสุนันท์ครับ ครับคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดเนี่ย หรือที่เรียกว่ากทจเนี่ยนะครับ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้ถูกฟ้องคดีในคดีนี้นะครับ เขาก็ได้มีการประกาศขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ โดยมีชื่อผู้ฟ้องคดีอยู่ในลำดับที่ห้าสิบห้า นะครับ ผู้ฟ้องคดีก็เลยไปขอดูคะแนนสอบครับ ปรากฏว่าในการสอบข้อเขียนเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็สอบได้เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับโดยได้คะแนนดิบหนึ่งร้อยหกสิบสองคะแนน จากคะแนนเต็มสองร้อยคะแนนนะครับ ถ้าคิดเป็นร้อยละก็ร้อยละแปดสิบเอ็ดนะครับแต่ว่า คะแนนสัมภาษณ์เนี่ยก็ได้เพียงเจ็ดสิบคะแนน จากร้อยคะแนนนะครับ นะซึ่งในการสอบบรรจุรอบแรกเนี่ยผู้ถูกฟ้องคดี ก็เรียกบรรจุเพียงสิบลำดับแรก ผู้ฟ้องคดีก็เลยไม่ได้รับการบรรจุครับนะฮะเป็นพนักงานเทศบาล ผู้ฟ้องก็เลยเห็นว่าผลการสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็ไม่น่าจะถูกต้องนะครับเพราะว่ามีลักษณะ ไม่สุจริตนะครับแล้วก็เป็นการเลือกปฏิบัติ มีการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบและก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับกฎหมายที่ว่านี้ก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคล ส่วนท้องถิ่น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับที่กำหนดให้การบริหารงานส่วนบุคคล ของท้องถิ่นเนี่ยนะครับต้องยึดถือมาตรฐานกลางนะครับ เพราะว่ามีคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานกลางการบริหารงานของบุคคลส่วนท้องถิ่นไปด้วยนะครับ ซึ่งคณะกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ย ก็มีการประกาศลงใน นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กำหนดให้การสรรหาบุคคล ที่จะรับราชการในองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่งก็รวมถึงเทศบาลเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการ เป็นการทั่วไปอย่างเปิดเผยนะครับโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามหลักวิชาการวัดผลเนี่ยนะครับ ครับคุณสุนันท์ครับแต่กรณีดังกล่าวเนี่ยผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยกลับดำเนินการสอบแข่งขันโดยไม่ได้คำนึงถึงหลักวิชาการวัดผลดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญครับ กับคะแนนสอบข้อเขียนซึ่งภาควิชาการแต่กลับไปให้ความสำคัญกับคะแนนสัมภาษณ์ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็สอบข้อเขียนได้เป็นลำดับที่หนึ่ง นะแต่มีชื่ออยู่ในลำดับที่ห้าสิบห้านะของบัญชี ผู้สอบแข่งขันได้นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่พอเพราะว่า ชื่อของผู้ที่สอบข้อเขียนได้เป็นลำดับสองเนี่ย ก็ไปอยู่ในลำดับที่เก้าของบัญชีฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับผู้ฟ้องคดีก็ยังเห็นว่าในการให้คะแนนสอบสัมภาษณ์เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการประเมินความรู้สึกแล้วก็ทัศนคติของกรรมการแต่ละคน นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยนำคะแนนสอบสัมภาษณ์มาเป็นเกณฑ์ หลักเนี่ยนะครับในการตัดสินว่าใครจะได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ ส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จึงไม่เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการ นะครับ เอ่อ เอ่อเมื่อสักครู่ครับเอ่อเพราะประกาศเนี่ย ดังกล่าวเนี่ยต้องการให้การจัดการสอบแข่งขันเนี่ยได้ผู้ที่มีความรู้เหมาะสมกับตำแหน่งนะครับผู้ฟ้องก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เลยมาฟ้องขอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษา ยกเลิกการเรียกบรรจุผู้สอบแข่งขันได้รอบแรกนะ รวมถึงการยกเลิกประกาศขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้นะครับแล้วก็ เรียงตามลำดับคะแนนตามความเป็นจริงต่อไปครับคุณสุนันท์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะหลายท่านได้ฟังแล้วก็คงจะสงสัยเหมือนกันนะคะว่าเอ การกำหนดกติกามีการสอบสัมภาษณ์ให้คะแนน กับผู้สอบนะคะแล้วเอามามีผลต่อการตัดสินลำดับด้วยเนี่ยนะคะ ตรงนี้เทศบาลเขามีเหตุผลยังไงเขาชี้แจงยังไงบ้างนะคะอาจารย์
ครับเเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการ พนักงานเทศบาลจังหวัดเนี่ยหรือผู้ถูกฟ้องคดีในคดีเนี่ยนะครับเขาชี้แจงงี้ครับว่า คณะกรรมการเนี่ยได้แต่งตั้งกรรมการสอบสัมภาษณ์เนี่ยจำนวนยี่สิบชุดนะ นะชุดละสามคน ก็ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นหรือเคยเป็นข้าราชการนะ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับแปดหรือเทียบเท่าเนี่ยนะครับ นะคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ที่ตั้งขึ้นจึงเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะนะ ซึ่งจะทำให้การใช้ดุลพินิจในการให้คะแนนการประเมินลักษณะบุคคลเนี่ยเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วนะครับ นะผู้ถูกฟ้องคดีก็ชี้แจงเกี่ยวกับวิธีการสอบสัมภาษณ์และการให้คะแนนด้วยครับว่าคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะประเมินโดยพิจารณาจากประวัติส่วนตัวนะครับประวัติการศึกษาประวัติการทำงานแล้วก็พฤติกรรมที่เป็นปรากฏ ในทางอื่นของผู้เข้าสอบแข่งขันนะครับ แล้วก็จากการสัมภาษณ์เนี่ยโดยกรรมการแต่ละคนก็จะต้องให้คะแนนในส่วนของตนนะ ซึ่งคะแนนเต็มร้อยนะครับคุณสุนันท์ครับ นะครับแล้วก็นำคะแนนของกรรมการแต่ละท่านเนี่ยมารวมกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็หาค่าเฉลี่ย คือจะหารสามนั่นแหละครับ นะถ้าต่ำกว่าหกสิบคะแนนก็ถือว่าสอบตกนะแต่ถ้าได้หกสิบคะแนนหรือสูงกว่าถึงจะสอบผ่านการสัมภาษณ์นะครับเอ่อนอกจากนี้ผู้ถูกฟ้องคดีก็ย้ำด้วยนะครับว่าในการสอบสัมภาษณ์เนี่ย จะมีการจัดการเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เข้าสอบทราบว่าคณะกรรมการชุดไหนจะเป็นคนสัมภาษณ์นะ ในขณะเดียวกันนะครับคณะกรรมการก็จะไม่ทราบเลยนะครับว่า ตัวเองเนี่ยจะต้องสัมภาษณ์ผู้เข้าสอบรายใด ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนของการสอบสัมภาษณ์เนี่ย จึงไปโดยเป็นไปโดยความสุจริตโปร่งใส และก็มีคุณธรรมครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะแม่ฟังฟังคำชี้แจงของคณะกรรมการจัดสอบแบบนี้มันก็ดูดีนะคะอาจารย์คือดูมีเหตุมีผลดีนะคะแต่ว่าเวลาที่คดีมาสู่ศาลศาลปกครองแล้วเนี่ยนะคะมันมีข้อเท็จจริงอะไรที่ต่างไปจากคำให้การของทั้งสองฝ่ายบ้างไหมคะอาจารย์
ครับมีครับคุณสุนันท์ครับคืออย่างนี้นะครับคดีนี้ปรากฏข้อเท็จจริงว่า ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยมีประกาศเรื่องรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาลเนี่ยนะครับโดยกำหนดให้การสอบเนี่ยมี คะแนนเต็ม ร้อยคะแนนนะสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ โดยประเมินจากหลายส่วนครับไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาการทำงานและก็พฤติกรรมที่ปรากฏทางอื่นเนี่ยนะครับระหว่างการสัมภาษณ์นะเพื่อพิจารณาความเหมาะสมในด้านต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ นะครับในการปฏิบัติงานทั้งความรู้ความสามารถทัศนคติ จริยธรรมคุณธรรมอย่างนี้นะครับเป็นต้นครับ แต่ว่า อย่างนี้ครับ ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ครับการให้คะแนนให้ชัดเจนไปเลยว่าการประเมินในแต่ละเรื่องเนี่ย มันจะต้องมีสัดส่วนการให้คะแนนอย่างไรนะครับ แล้วก็หรือจะมีช่วงการให้คะแนนขั้นต่ำและขั้นสูงเท่าไหร่ นะครับเพื่อให้คณะกรรมการสอบสัมภาษณ์นำไปใช้ในการกำหนดหลักเกณฑ์การให้คะแนนให้มีมาตรฐาน ซึ่งคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ก็เลยกำหนดเฉพาะแนวทางการสอบ นะครับโดยแบ่งการวัดผลในการสอบสัมภาษณ์ออกเป็นสามส่วนอย่างนี้นะครับคือส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องบุคลิกภาพ นะส่วนที่สองคือเรื่องทัศนคติและก็แรงจูงใจและก็ส่วนที่สามเนี่ยซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือความรู้ความสามารถที่จะทำงานในหน้าที่ นะครับ โดยในการให้คะแนนในแต่ละส่วนนั้นเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยก็สามารถใช้ดุลพินิจได้ครับให้คะแนนแก่ผู้เข้า สอบแบบเปิดกว้างขึ้นอยู่คณะกรรมการแต่ละคนครับคุณสุนันท์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะค่ะแม่อาจารย์คะฟังฟังดูแล้วแบบคือถ้าบอกว่าใช้ดุลพินิจในการให้คะแนนได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับถูกต้องใช่เลยครับคุณสุนันท์ครับประเด็นนี้ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยท่านก็เลยเห็นว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์และก็กรอบ ในการให้คะแนนการสอบสัมภาษณ์นะครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะก่อให้เกิดการใช้อำนาจตามอำเภอใจนะ นะของคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ได้นะครับ เพราะว่า กรรมการ สอบสัมภาษณ์เนี่ยมีจำนวนมากถึงยี่สิบชุดเลยนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยมีสามคนรวมแล้วก็หกสิบคนครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
นะ การใช้ดุลพินิจเนี่ยในการให้คะแนนแก่ผู้เข้าสอบเนี่ยก็เป็นอย่างอิสระเลยนะเปิดกว้างมากเลยนะครับขึ้นอยู่กรรมการแต่ละชุดแต่ละคน โดยสามารถให้คะแนนได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยครับ นะและจะให้คะแนนในตัวแต่ละส่วนมากน้อยเพียงใดเนี่ยมันก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ซึ่งศาลท่านก็มองว่าการดำเนินการเช่นว่านี้มันไม่เป็นไปตามประกาศ คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลเนี่ยนะครับของท้องถิ่นเนี่ยเรื่องกำหนดมาตรฐานกลางเนี่ยนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นประกาศที่ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ข้อ แปด แล้วก็ข้อ เก้า วรรคสองนะครับ ที่ที่กำหนดในเรื่องของการสรรหาบุคคลเข้ารับการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมนะ ความเสมอภาค และก็ให้ดำเนินการสอบแข่งขันนะครับเป็น ไปโดยทั่วไปอย่างเปิดเผยนะครับนะมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ผู้ที่มีความรู้เหมาะสมนะครับกับตำแหน่งตามวัตถุประสงค์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อปรากฏว่าในการสอบสัมภาษณ์ คณะกรรมการได้สอบถามผู้เข้าสอบรวมทั้งผู้ฟ้องคดีเพียงประมาณคนละห้านาทีเนี่ยนะครับ โดยในส่วนของผู้ฟ้องเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องทั่วไป นะครับคือเขาก็จะให้เล่าประวัติการทำงานประวัติการศึกษา นะครับแล้วก็สอบถามเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็คณะกรรมการก็ให้คะแนนผู้ฟ้องคดีเจ็ดสิบเอ็ดคะแนน นะครับให้คะแนนผู้ที่ได้ลำดับที่หนึ่งและที่สองของบัญชีเนี่ยเก้าสิบสองคะแนนครับห่างกันนั่งยี่สิบสองคะแนนครับคุณสนั่นครับ
โอ้ โอ้ ค่ะ
นะ นะเรื่องนี้ศาลปกครองสูงสุดก็จึงมีความเห็นอย่างนี้ครับว่าการที่คณะกรรมการสอบสัมภาษณ์เนี่ย ใช้ระยะเวลาการทดสอบสั้นๆแล้วก็ถามเรื่องทั่วๆไป นะครับซึ่งเกี่ยวกับการทำงานเพียงเล็กน้อยเนี่ยนะครับ โดยไม่ได้ปรากฏพฤติการใดๆที่บ่งชี้ถึงความไม่เหมาะสมของผู้ฟ้องคดี ตามที่กำหนดไว้ในประกาศเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้เหตุผลอื่นใดเป็นพิเศษ แต่ผู้ถูกฟ้องก็กลับให้คะแนนผู้ฟ้องต่างนะครับ จากผู้เข้าสอบรายอื่นมากเลย นะครับก็จึงเป็นกรณีที่ไม่มีเหตุผลจะรองรับการใช้ดุลพินิจ ในการให้คะแนนดังกล่าวนะครับ ประกอบกับการที่ผู้ถูกฟ้องเนี่ย ไม่ได้กำหนดกรอบการให้คะแนนไว้นะครับการใช้ดุลพินิจในการให้คะแนนของคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็จึงมีลักษณะเป็นการใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจครับคุณสุนันท์ครับ นะ
ค่ะ
การใช้ดุลพินิจลักษณะเนี่ยเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบนะครับ ทำให้การสอบแข่งขันในครั้งนี้จึงไม่เป็นธรรม นะครับตลอดจนไม่ทำให้ได้ผู้ที่มีความรู้ความเหมาะสมกับตำแหน่งตามวัตถุประสงค์ของราชการอย่างแท้จริงครับ นะครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่านอกจากนี้นะครับ ในการรวมคะแนนและการเรียงลำดับ คะแนนเนี่ยเพื่อขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้นั้นเนี่ยตามประกาศรับสมัครสอบเนี่ย แบ่งการสอบแข่งขันออกเป็นสองภาคนะครับประกอบด้วยภาคขอการสอบข้อเขียน ซึ่งคะแนนเต็มสองร้อยครับคุณธนันครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาคคอนะครับการสอบสัมภาษณ์คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน นะครับโดยกำหนดเกณฑ์การตัดสินว่าผู้เข้าสอบ นะครับจะต้องสอบแข่งขันเนี่ยจะต้องเป็นผู้ได้คะแนนแต่ละภาคไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับ นะและการขึ้นบัญชีผู้สอบเนี่ยนะครับ จะเรียงลำดับจากผู้ที่สอบคะแนนรวมสูงสุดลงมาตามลำดับครับคุณสุนันท์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะฟังแบบนี้แล้วก็คือคือคะแนนเต็มของภาคขอเนี่ยสองร้อยคะแนนนะดังนั้นค่าคะแนนของภาคขอเนี่ยมันก็น่าจะต้องมีค่าคะแนนสูงกว่าภาคขอด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้อย่างนี้นะครับว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยสอบภาคขอได้หนึ่งร้อยหกสิบสองคะแนน จากคะแนนเต็มสองร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็ภาคคอได้เจ็ดสิบคะแนนนะครับจากคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ย ผู้ฟ้องคดีจึงสอบได้คะแนนทั้งสองภาค ภาคละไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับ ซึ่งการแปลงคะแนนสอบให้เป็นอัตราร้อยละดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นเพียงหลักเกณฑ์ครับ เพื่อใช้ในการตัดสินว่าการเป็นผู้สอบแข่งขันได้จะต้องมีคะแนนไม่น้อยกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำคือร้อยละหกสิบที่ว่าเนี่ยนะฮะ นะครับเป็นการกำหนดไว้ในประกาศรับสมัครของผู้ฟ้องคดีเท่านั้นนะครับ นะครับเอ่อ แต่ในในการขึ้นบัญชีนะครับคุณสนันครับของผู้สอบแข่งขันได้นั้นเนี่ย ตามข้อ สิบจุดหนึ่ง นะครับของประกาศรับสมัครเนี่ย เขาก็ได้กำหนดให้ใช้คะแนนรวม นะครับซึ่งหมายถึงคะแนนที่สอบได้จริงๆนะครับไม่ใช่คะแนนอัตราร้อยละนะครับที่แปลงมาจากคะแนนที่สอบได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยก็จึงต้องนำคะแนนที่ผู้ฟ้องคดีสอบได้จริงๆนะครับของแต่ละภาคเนี่ยมารวมกันซึ่งภาคขอก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบสองคะแนน ภาคคอได้เจ็ดสิบคะแนนนะคะแนนรวมของผู้ฟ้องก็เลยเป็นสองร้อยสามสิบสองคะแนนครับ นะซึ่งอยู่ในลำดับที่หนึ่งของบัญชีของผู้สอบแข่งขันได้นะครับ นะการที่ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยคำนวณคะแนนรวมจากอัตราร้อยละที่แปลงมาจากคะแนนที่ผู้ฟ้องคดีสอบภาคได้เนี่ยภาคขอได้เนี่ยนะครับ โดยคิดร้อยละแปดสิบเอ็ดแล้วมารวมกับภาคคอซึ่งคิดร้อยละ ร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยก็ทำให้ผู้ฟ้องในคะแนนรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนน เออจึงอยู่ในลำดับที่ห้าสิบห้านะครับของบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ นะครับการรวมคะแนนภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง นะครับหรือภาคขอและภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งหรือภาคคอและก็เรียงลำดับคะแนนเพื่อขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้เนี่ยจึงไม่เป็นตามหลักเกณฑ์ครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับ ประกาศของคณะกรรมการเนี่ย นะที่พิพาทเนี่ยนะครับหรือ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ นะครับโดยขึ้นบัญชีให้ผู้ฟ้องเป็นผู้ ที่อยู่ในลำดับที่ห้าสิบห้าเนี่ยมันจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
นะและถึงแม้จะมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่า ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยได้เรียกตัวผู้ฟ้องคดี ที่มีรายชื่อขึ้นอยู่ในลำดับ ห้าสิบห้าให้มารายงานตัวนะครับเพื่อเข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานเทศบาลแล้วเนี่ยแต่ผู้ฟ้องก็ไม่มารายงานตัวครับนะศาลท่านก็เห็นว่าเมื่อได้วิจัยแล้วว่าลำดับตามประกาศของผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยแม้ภายหลังจะมีการเรียกตัว ผู้ฟ้องคดีให้มารายงานตัวก็ตามนะครับ ความเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับจากการถูกขึ้นบัญชีเนี่ย เป็นผู้สอบได้ในระดับต่ำกว่าที่ตนมีสิทธิ์อย่างแท้จริงเนี่ยจึงยังคงมีอยู่ครับ เหตุในการฟ้องคดีนี้ยังไม่หมดสิ้นไปนะครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
นะศาลปกครองจึงมีคำพิพากษาในคดีนี้นะครับว่าให้เพิกถอนประกาศครับ คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดที่พิพาทนะครับ นะเรื่องประกาศขึ้นบัญชี ผู้สอบแข่งขันได้เพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาล ที่พิพาทเนี่ยนะครับเฉพาะรายของผู้ฟ้องคดีครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
โดยให้มีผลย้อนหลังเลยนะครับ ไปถึงวันที่มีประกาศดังกล่าว นะครับนอกจากนี้ศาลปกครองสุดก็มีข้อสังเกตด้วยนะครับว่า นะครับ แนวทางหรือวิธีการดำเนินการเนี่ยจะต้องให้เป็นไปตามคำพิพากษาด้วย นะครับโดยให้มีประกาศขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ในตำแหน่งที่รับสมัครใหม่ นะครับ แล้วก็ให้ถูกต้องตามผลคะแนนที่แท้จริงเฉพาะในรายผู้ฟ้องคดีและให้ประกาศดังกล่าวเนี่ยมีระยะเวลาการขึ้นบัญชีไว้สองปีนะครับนับแต่วันที่มีการประกาศซึ่งคดีเนี่ยเราก็นำมาคุยกันในวันนี้เป็นคำพิพากษา นะครับของศาลปกครองสูงสุดนะครับนะ ก็เรียนนะครับว่าเป็นคดีแดงนะครับท่านผู้ฟังที่สนใจก็อาจจะไปค้นคว้าในหน้าเว็บของศาลปกครองได้นะคดีหมายเลขแดงที่อหนึ่งห้าห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับคุณสุนันท์คุณผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะก่อนจะจบรายการวันนี้เนี่ยอาจารย์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับก็ก่อนจะจบรายการในวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายสักเล็กน้อยว่า กระบวนการสอบคัดเลือกเนี่ย นะครับเพื่อรับคนเข้ารับการเป็นกลไกเพื่อคัดคนที่มีคุณภาพนะครับเข้ามา ทำประโยชน์ให้กับประเทศและประชาชน ซึ่งการกำหนดระเบียบหรือหลักเกณฑ์ในการสอบคัดเลือกขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรม ตัดระบบอุปถัมภ์หรือการเล่นพรรคเล่นพวกนะครับ ถ้าหากว่าส่วนราชการยึดถือหลักเกณฑ์ดังกล่าวก็จะทำให้หน่วยงานราชการได้บุคลากรที่มีคุณภาพเข้ามาทำงานนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ก็จะเป็นการลดข้อพิพาททางคดีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยเป็นการเกราะคุ้มกันของราชการ และก็เจ้าหน้าที่ผู้ที่ทำหน้าที่จัด กระบวนการการสอบคัดเลือกได้ด้วยนะครับคุณสุนันท์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
คุณสุนันท์ครับขออนุญาต ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งนี้ได้ไหมครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจหรือประสงค์จะฟ้องคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็สามารถกระทำได้โดยสะดวกในทุกที่ทุกเวลานะครับที่ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายมากเลยครับเพียงสองขั้นตอนเท่านั้นเองครับ ซึ่งการฟ้องคดีปกครองเนี่ยก็มีข้อดีนะครับนอกจากจะ ทำได้โดยสะดวกและก็รวดเร็วแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่ต้องจัดทำสำเนาคำฟ้องและก็เอกสารประกอบตาม จำนวนผู้ถูกฟ้องคดีที่ยื่นต่อศาลนะครับ ดังเช่นการฟ้องคดีในรูปแบบของเอกสารอีกด้วยนะฮะหรือหากท่านใดที่ประสงค์จะมายื่นเอกสารคำฟ้องด้วยตนเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสำนักงานศาลปกครองเนี่ยเราก็มีระบบ Fast Lane หรือที่เรียกว่าช่องบริการด่วนเนี่ยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนหน่วยงานทางปกครองและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐทั่วไปนะครับ นะครับโดย ท่านสามารถใช้บริการได้ที่สำนักงานศาลปกครองกลางชั้นหนึ่งถนนแจ้งวัฒนะครับหรือท่านใดจะปรึกษาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับ สายด่วนศาลปกครองหนึ่งสามห้าหรือจะจองคิวผ่านระบบเพื่อขอรับคำปรึกษา นะครับการฟ้องคดีปกครองได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับคุณสุนันท์คุณผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์อนุวงศ์ซาบุตรที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครองสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง